สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three ฉลองความสำเร็จมีโชคลาภกัน เห็นไหม ของอาจารย์เนี่ยบอกแล้วนะเลขนำโชคผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสาล้านล้าน เลขแอบมาเต็มๆของวันจรนะครับ มาใต้มหาสมุทรนะก็คือเลขท้าย2ตัวนะก็คือ61คุณไปฟังไว้ได้เลย คุณไปฟังได้เลยในคลิปอะเลขแอบประจำวันอะเป๊ะๆแม่นที่สุดใน3โลกนะ แล้วก็ บนมหาสมุทรใช่ไหม 17 <laughs> คุณไปดูเลยที่อาจารย์ได้คำนวณวงไว้เห็นเลยนั่นน่ะ แหม เห็นป่ะคนมันแม่นก็อย่างนี้แหละ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะกับหลายคนที่เลือกถูกแล้วมีโชคลาภนะครับก็มีคนโทรมาบอกว่าอุ้ยขอบคุณ นะเลือกถูกนะมีโชคลาภบางคนก็ส่งไลน์มาก็บอกได้ค่าขนม ก็แล้วแต่นะ <laughs> เลือกซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใบสองใบก็พอแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันยินดีด้วยนะ ถ้าใครถูกมากนะแหมถ้าไม่แบ่งนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้น้ำหนักขึ้น <laughs> กินให้มากนะกินให้มาก น้ำหนักขึ้นวันละโลไปเลยแหม อันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะครับประจำในวันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2565 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปีขานขานในวันนี้นะครับ สามารถทำการมงคลได้ นะเพราะเป็นวันพระ นะแล้วเป็นวันพระในวันธรรมสวนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน ถือศีลฟังธรรม นะครับเป็นวันอุโบสถนะ ให้คุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับแล้วก็ถ้าคุณจะถวายเครื่องสักการะบูชาต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับก็ถวายไปเลยนะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานคุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับภายใน7วัน นะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับพยายามตั้งใจในการสวดมนต์นะ เป็นมงคลนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะ ไปออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านในวันนี้ยังไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่ นะครับดีในเรื่องของการสวดมนต์พระนะประมาณนี้ โอเคอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น9ค่ำความฝันในขึ้น9ค่ำเนี่ยก็ลักษณะเหมือนขึ้น7ค่ำ นะครับแต่ก็จะเป็นจริงอย่างรวดเร็วความฝันก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะก็ขอให้คุณฝันให้ดีเข้าไว้นะครับจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ อันนี้จะมาพูดถึงนะครับนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีสุขมากใส่ชุดใหม่เลยสระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บ วันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีในดวงชะตา นะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะจะมาถึงการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็ว นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุ เสียงกระดิ่งจะทำให้ชะตาชีวิตคุณสมหวังในทุกประการมีเงินมีทอง ไหลมาเทมานะบัดนี้เลยเถิด ดวงชะตาชีวิตคนเราเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยหลายคนเนี่ยก็ที่ต้องการก็คือการเงินใช่ไหมการเงินสภาพคล่องดีไม่มีปัญหาอะไร นะคุณก็มีความสุขขอให้รวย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 นะครับ อันนี้ได้ CMC ใบที่55โชคชะตาท่านในช่วงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่ต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงและต้องรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนนะจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ถ้าหากไม่มากจนเกินไปก็จะสมหวัง นะครับในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะคุณต้อง มีความรักมีความจริงใจต่อกันก็จะพบกับความสุข นะธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้นะครับค่อนข้างอาจจะมีอุปสรรคนะแต่ก็มีช่วงเวลาที่ดีๆที่คุณจะได้รับผลประโยชน์อยู่ด้วยเช่นกัน มาพูดถึงการสมัครงาน ดวงในการสมัครงานของคุณเนี่ยนะครับ จะต้องมีคนคอยช่วยเหลือหรือแนะนำเนี่ยคุณจะสมหวัง คะแนนสอบของคุณในวันนี้เนี่ยแหละครับดวงชะตาก็อยู่ในระดับปานกลางนะถ้าคุณจะสอบในวันนี้ นะครับ แล้วก็มาพูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้จะต้องใช้เวลาในการรักษา นะครับถ้าคุณรักษาด้วยการผ่าตัด นะได้เนี่ยนะครับคุณก็จะหายเป็นปกติอย่างรวดเร็ว โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคเพศสัมพันธ์เส้นประสาทแล้วก็โรคเบาหวาน เบาหวานนะต้องระวังนะสำคัญเลยนะ ถ้าใครเป็นโรคอ้วนโดยเฉพาะผู้ชาย นะถ้าอ้วนลงพุงมากๆเดี๋ยวเบาหวานถามหานะ แล้วคุณฮอร์โมนเพศก็จะกลายเป็นฮอร์โมนหญิงทันทีเลยแหม <laughs> ชัวแม่นี่ผื่นขึ้นแขนนะ พอดีไปได้เครื่องสำอางมาใหม่นะลองทดสอบใช้ดูใช่ไหมก็ทาแป้งรองพื้นหน่อยเนี่ย ไม่ขึ้นผื่นๆแดงๆมา สงสัยคงแพ้นะทารองพื้น อันนี้ต่อมา <coughs> จะมาพูดถึงในเรื่องของนะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีอย่างรวดเร็ว งั้นดวงชะตาในวันนี้พูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะเว้นสีชมพูสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีดำสีส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะครับก็คือ สี ไม่ใช่สีดูหุ้มนะ สีดำทองสำริดโกโก วันนี้ใครกินโกไม่โก จะมีโชคลาภนะจ๊ะ นะแล้วก็ <coughs> สีรองลงมาคือฟ้าได้ เหลืองได้ขาวได้ นะครับทิศที่ดีทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับงั้นดวงชะตาคนไม่ดีคือคนที่เกิดในอังคาร ดาวอังคารเสียให้ระวังการไปละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลของคนอื่น ไม่ค่อยดีอาจใช้อารมณ์ไม่ได้มีปัญหาแน่ นะครับระวังอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์เคราะห์กรรมต่างๆตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับจะไปแต่ใจร้องไห้อยู่เลย <laughs> จำได้ตอนนั้นดูรู้สึกรายการคุณปัญญามันหุ้ยนานแล้วเอ๊ะตอนนั้นใช่หรอ ออกทีวีช่อง ให้ชิงร้อยชิงล้านมาเลย <coughs> จำไม่ได้นานมาก อันนี้ ต่อมานะครับ มาพูดถึง <coughs> คนเกิดวัน คนเกิดดีที่สุดนะครับดีสุดก็วันพุธกลางคืนจะมีโชคลาภนะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามจึงจะประสบผลความสำเร็จ วันจันทร์คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีพบมิตรที่ดีนะครับ หวานหวานน้ำตาลมิตรผลหวานหวาน นะ พุธกลางวันคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีทำธุรกรรมต่างๆคนเกิดวันเสาร์ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับปวดตามข้อ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแต่ลำไส้ภูมิแพ้ นะแหมมีนะลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลเนี่ยอายุเพิ่ง18ต้นๆนะปลายปลาย18เกือบ20กระดูกก๊อบแก๊บซะแล้ว <laughs> โอ้ยดูกระดูกนั่นนะอายุยังน้อยอยู่ต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะไม่ดีเนี่ย อันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นนั้นล่ำตำมามีกินมีใช้นะกินเยอะๆเข้าไว้นะจะได้อ้วนๆ อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะจะมา ดวงดาวนะครับในวันนี้เนี่ยอาจารย์ได้พูดคุยกับดวงดาวเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมีเฉพาะดาวเสาร์นะ ยังเสียอยู่ นะครับก็ถือว่าซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหอนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไประมัดระวังในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะ ไว้ให้คุณติดตามคลิปดูดวงชะตาของอาจารย์ทุกคลิปเนี่ยนะบางทีอาจจะพูดในคลิปนี้คลิปนี้พูดในคลิปพูดในคลิปนี้ <laughs> คลิปนู้นไม่ได้พูด <laughs> ทำเป็นรวมคลิปไปเลย อันนี้ <coughs> มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยนะครับการงานคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารในด้านของการงานดาวประจำตัวคุณไม่ดีในวันนี้นะครับให้ระวังในเรื่องของความเสียหายอุบัติเหตุต่างๆอย่างน้อยๆ มีดบาดกระดาษบาด นะในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็การเงินวันนี้ก็ถือว่าได้เงินประสบผลความสำเร็จความรักก็ดีคนรักคู่ครองช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ให้ระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดของตัวเองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภเงินเข้าขอแสดงความดีใจด้วย ขอให้ได้เงินเยอะๆนะมีการทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นก็ประสบผลความสำเร็จนะได้เงินก็ถือว่าดีแล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนดวงชะตาคุณเป็นคนที่ปากกระใจตรงกันวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะครับในการขยันขันแข็งก่อร่างสร้างตัวให้ดีขึ้น นะวันนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การทำธุรกรรมสัญญาต่างๆนะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ <coughs> กรกฎเนี่ยดวงคุณดาวจันทร์อยู่ในภพสหัชชะ นะครับพบคนเยอะออกสังคมก็ถือว่าดี นะพบมิตรที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้พบพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าคุณคบหากันมานานแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะแต่อังคารเสียต้องระวังในเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน นะความเสียหาย ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะนะครับพยายามคิดดีทำดีพูดดีจะประสบความสำเร็จหนึ่ง <laughs> ในด้านของความ รักของคุณนะครับดาวคู่ในวันนี้ก็ถือว่าดีคู่จะนำโชคลาภมาให้นะ ของคุณเนี่ยจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจเรื่อง อะไรไม่รู้นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับดูแลสุขภาพไปด้วย นะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินลับๆเข้ามานะครับ นะการงานก็ถือว่ามั่นคงดีอยู่ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันรู้สึกว่าหุ้นบิตคอยมันขึ้นนะ อยู่ขึ้นพอขึ้น 20,000 อยู่ลงอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ แหม นะท้องก็ขึ้นรู้สึกว่าวันนี้ล่าสุด ก็ลบ50 บาทหรือเปล่านะแหมถ้าจำไม่ผิดนะ แหม อันนี้เพราะนั้นในดวงตาคุณในด้านของการงานวันนี้ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับ ในดวงชะตาของคุณในเช้าราศีกันเนี่ยคุณหวังลูกค้า คุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่เนื้อแน่นๆนะการเงินดีๆในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงหรอก ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลดวงชะตาคุณเนี่ยการงานจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับส่วนในด้านของการเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายเป็นธรรมดา นะวันนี้ให้ระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองนิดนึง ในดวงชะตาของคุณนะครับ แต่การเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกกินน้ำก่อน คือกินข้าวลมมันขึ้น <coughs> มีนะลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยนะ จะได้เป็น <coughs> อาเซียใหญ่พ่อค้ารายใหญ่ ของประเทศนะอาจจะเป็นในระดับ2ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นถามว่าจะไปบุกเบิกตลาดของจีนได้ไหม ได้แน่นอนไปเลย ประเทศจีนเขาไม่ได้ สนใจอะไรมากมายหรอกถ้าคุณ มีความสามารถเนี่ยนะทำให้เขาได้ในเรื่องของการค้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆถ้าคุณทำได้ จีนเขาโอเคอยู่แล้ว นะเขาไม่ได้ไปผูกขาด ต่อเจ้าใดเจ้าหนึ่งไม่ได้ไปผูกขาดต่อ CP ไม่ ว่าถ้าคุณมีความสามารถคุณทำได้จีนเขาโอเคกับคุณอยู่แล้วแหละ นะคุณไม่ต้องมากังวลว่าอุ้ยรายใหญ่กลัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าต่างประเทศเนี่ยคุณลุยไปเลย นะในดวงชะตาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในดวงดาวการเงินของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับ อิทธิพลดาวการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จการงานอาจจะเหนื่อยนิดนึง นะในดวงชะตาของคุณนะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยก็มีเรื่องร้อนอกร้อนใจนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูในดวงต่างคุณเนี่ยในด้านของการเงินคุณมีโอกาสได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนไกล ในดวงชะตาวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาที่ดี การงานก็มั่นคง นะแต่ความรักวันนี้ยังไม่ค่อยดีนักนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรมังกรสุขภาพร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะครับส่วนในด้านของการเงินพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้สวดมนต์ไหว้พระคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับให้ระวังในเรื่องของเอกสาร นะความใจอ่อนนะครับนู่นนี่นั่นก็จะเกิดปัญหาอุปสรรคได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมในด้านของการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสผ่านสู่ความสำเร็จแต่ดาวอังคารในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับระวังในเรื่องของเพื่อน นะแล้วการงานจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับต้องระวัง ชาวราศีกุมนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานดีประสบผลความสำเร็จ นะแต่การเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ในช่วงนี้ นะครับพอได้มาก็จ่ายอย่างเต็มที่เลย บางคน วันนี้เหรอบางคนวันนี้ก็อาจจะเอาอะไรนะ <laughs> อ๋อ ล่วงหน้าถ้าคุณไป มีโชคลาภลอตเตอรี่อะไร คุณไปขึ้นเงินเสร็จปุ๊บแหมมีคนรอรับทันทีเลยใช่ไหม เจ้าหนี้แต่ละคนนะ <coughs> ส่วนในด้านของความรักเนี่ยคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะชาวราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยคุณต้องรวยนะหลายคนดวงดีมากนะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆโทรศัพท์เครือข่าย อะไรต่างๆเนี่ยนะหรือเป็นช่างซ่อมเนี่ยงานคุณจะเยอะขึ้น ก็ราคาก็อย่าแพงมากจนเกินไปใช่ไหม ในพวกสินค้าโทรศัพท์โมบาย นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย นะว่าอุปกรณ์ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ย ต่างๆเนี่ยนะมันจะดีนะครับดีอย่างต่อเนื่อง อันนี้ ต่อมานะครับจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติมว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง จุ๊บใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่มนะเจ๊หงอซาสีโงฉีดปล่อยก็จับแล้วคนเลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ครับ The Devil นะครับในดวงตาคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะครับธุรกิจการงานหรือสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยก็ถือว่าดีในตอนนี้ การเงินเนี่ยมักจะมีผลกำไรน้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับในด้านของความรักมักจะหลงไหล นะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนี่ยก็อย่าไปตามอารมณ์มากจนเกินไปนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ครับ ราชาถือถ้วยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมดวงตาคุณอยู่ นะครับการอาชีพเกี่ยวข้องกับนายหน้าครูอาจารย์แพทย์แล้วก็ร้านอาหารต่างๆดี นะการเงินคุณจะต้องวางแผนในการใช้จ่ายก่อนถึงจะดีนะครับในด้านของความรักคนโสดก็มีโอกาสพบรักนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ครับ7ถ้วย นะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เจ้าโปรเจกต์โครงการคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นในบางทีคิดก็ไม่ได้ทำนะที่ไม่ได้ทำเพราะอาจจะไม่มีทุน มันก็แล้วแต่นะถ้าใครมีทุนก็ทำได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อม นะการจินตนาการต่างๆงานโฆษณาหนังสือพิมพ์ศิลปะต่างๆก็ถือว่าดี นะการเงินก็มักจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่บ้าง นะครับหมดเปลืองไปกับการเข้าสังคมของสื่อของงานต่างๆในด้านของความรักอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการ ศึกษาดูใจกับคนที่คุณคบอยู่นิดนึงนะครับยังไม่ควรรีบมากจนเกินไป นะบางทีคุณก็อาจจะหลงไหลอยู่ด้วยเช่นกันนะ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะครับถ้าใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดเนี่ยก็ติดต่อมาได้ นะครับตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้เลยแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะ นะครับเพราะฉะนั้นรอคิวนิดนึงนะใจเย็นๆซิมเลี้ยงนะของดีสักอย่างหนึ่งนะครับดูดวงแม่นอยู่แล้วขอให้คุณมีเวลาตรงเถอะอาจารย์สามารถทายได้ว่าคุณจะได้เงินช่วงไหนเวลาไหนเป๊ะๆบางทีคุณได้เงินมาแล้วเนี่ยอาจารย์ยังรู้แล้วคุณได้มาแล้วนี่ <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ